ที่เรื่องผัดเผ็ดปลาไหลใช่ไหม
ต้มเปรต
ที่ต้มเปรตโอ้
ต้มเป็ดดิ
ตำอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่เครื่องแกงมีอะไรบ้างพี่เรื่องขาตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนเดิม
มีพริกแห้งตะไคร้มะกรูด
ใช่ หอมแดงกระเทียม
หอมแดงกระเทียม
หอมมากเลยพริกแกง
ชาย กระชาย
ขมิ้นขมิ้น
ขมิ้นนะครับ
โอ้เอียน โอ้นี่ก็ลงคั่วได้เลยใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่ ครับ
โอ้
ห้ามเปิดครับจนกว่ามันจะสุก
จนกว่ามันจะสุกนะให้มันมีความร้อนอยู่นะ รอติดตามชมนะครับ เอาไปเลยไปเลย
เอาเปิดแล้วครับเปิดเบิ้งว่ามันสุกยังมันสุก
โอ้สวยงาม ไก่แบบนี้ไก่ยังพี่
โอ้เรียบร้อยแล้วครับนี่เปื่อย
เปื่อยแล้วโอ้เปื่อยดีจริงๆจ้ะ
เติมน้ำมาเนี่ย
โอ้ให้มันละอุก่อน สุกก่อนเติมน้ำให้หลัง ต้มเปรตปลาไหลนะครับ สูตรไหนนี่ครับเนี่ย
สูตรอีสานผ้ามั่ว
สูตรอีสานผ้ามั่วครับโอ้มั่วจริงอ่ะ โอ้ ยอดเลยอันนี้ก็ปล่อยให้มันเดือดอีกรอบนึง
แม่นแล้วก็ปรุง
ปรุงเครื่องกินได้โอ้แป๊บเดียวได้กินแล้ว
พ่อจบ
เร็วเด้อพี่บีหิวปลาไหลแล้วนี่ โอ้ นัวเนาะ พี่บีกินเป็นไหมครับปลาไหล
กินไม่เป็นครับ
โอ้วันนี้แหละครับพี่ได้กินเป็นแน่ เนาะเดี๋ยวรอมันเดือดอีกรอบเนาะมาดูอีก ปิดฝา โอ้ นี่ครับ ตอนนี้น้ำนัวมาครับเดือดรอบสองแล้วครับนี่ใช่ไหมพี่เดิม
แม่นแม่นแม่น
โอ้สุกกันแล้วนี่กินได้เลยนี่ใส่ผักก็กินได้เลยนี่
ต้องซิมมาก่อนเดี๋ยวค่อยปรุงรสครับ
รสชาติเป็นไง ได้บ่
ต้องปรุงเพิ่มอีกหน่อยนึง
เพิ่มแล้วนี่เอาตัดไป ชิมเลยไหมน่ะ เอาชิมเลย
โอ้ได้การได้การ
พอจะได้เนาะโอ้ สุดยอด
โอ้แล้วโอ้แล้ว
นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ต้มเปรตปลาไหล พร้อมรับประทานแล้วครับ เอาละครับพี่เรืองจะใส่ผักนะครับเสร็จแล้วนะครับ
ขั้นตอนสุดท้าย
นี่มีผักอะไรบ้างพี่เรืองกะเพรา
มีกะเพรา มีต้นหอมแล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะ
พริกม้าเนี่ย
ใบไอ้ แพรวผักแพรว
ผักแพรวผักแพรวผักแพรวโอเคครับ นึกอยู่
เป็ด
เอาพี่เรืองชิมดิเป็นไงบ้าง้
โอ
ต้มเอียนนะ
อันนี้มาจากบ้านเนี่ยกระทิงเนี่ย
โอ้ แซ่บเพื่อเก่าบ่
โอ้แซ่บหลายก็
โอ้หลายเก่าครับโอ้สุดยอดโอ้โอ้
โอ้โอ้
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ครับ อืม ยอดครับจะไงนะ
นี่
ครับ เนื้อเปื่อยนุ่มมากเลยครับ
ใส่น้ำยาป่าพนุ่มมาเขาเลย
ใช่ครับ
โอ้พี่บีชิมหมูป่าหน่อยครับพี่เป็นไงบ้าง หมูป่ากินต้องกินหนังนะครับพี่บี
ผักมาด้วย ครับเนี่ยครับ
ครับ
หนังแล้วก็ผัก
สุดยอดนะพี่
อืม อืม
กับข้าวนะพี่บีเนาะพอดีเนาะ เป็นไงพี่รสชาติ
อร่อยมากครับ
นี่ลูกพี่ใหญ่ชิมให้ยกโป้ให้ด้วยอ่ะเป็นไงอ่ะ <laughs> สุดยอดครับ
อันนี้จากไหนครับเนี่ย
จากวังน้ำเขียว ของเทพพี่ ชื่ออ๋อพี่บีชิมให้แล้ว
อันนี้ผัดวัวผัดวัว
ผัดวัวเนาะ
ผัดวัว
วัวชาโรเล่ จากประเทศสเปนครับพี่
วัวพันแน่นอนเลยครับ
ใช่ครับใช่ พี่บีสายเนื้อไหมพี่ชอบกินเนื้อไหม สายเนื้ออยู่แล้ว
อืม อันนี้รสชาติของเครื่องเทศ
อ๋อเครื่องเทศ
เครื่องสมุนไพรอะฮะ
จัดจ้านนะพี่นะ
อร่อยมาก
อ๋อครับเดี๋ยวเราก็จะนั่งชิมกันไปเรื่อยๆนะครับ FC คนไหนอยู่ใกล้ๆก็ มากินด้วยกันได้นะครับก็ ถือแนวแก้คาวไปด้วยนะครับ
น้ำใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ยังอันนี้จะเข้าอ่ะ
น้ำใช่ไหมครับ
โอ้
สบู่สบู่
สบู่บ่เออ
น้ำหวานใช่ไหมครับ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ พวกเราก็ขอนั่งกินกันก่อนนะครับ แล้วก็ ใครอยู่ข้าวก็มากินด้วยกันได้นะครับ
อันนี้ถ่ายด้วยเหรอครับ
ใครชอบใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้อยู่กับลูกพี่เรืองครับลูกพี่ใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้อยู่
อืม